รู้ไหมคะว่าทำไมนวดไป 10-15 นาทีลูกค้าถึงหายใจไม่ออก รู้ไหมคะว่าทำไมในขณะที่นอนอยู่บนเตียงนวดลูกค้ารู้สึกอึดอัด และรู้ไหมคะว่าอาการจมูกตันนั้นเกิดจากอะไร แน่นอนค่ะว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าเตียงเราไม่ดีนะคะ นวดถูกจุดหยุดความเจ็บปวด หลายคนนะคะชื่นชอบการนวดมากๆนะคะ เพราะว่าการนวดนั้นทำให้ร่างกายผ่อนคลายทำให้หายปวดกล้ามเนื้อ แต่ก็มีหลายครั้งนะคะที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกรำคาญในระหว่างการนวดก็คือการที่เรารู้สึกจมูกตันหายใจไม่ค่อยออก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการที่เตียงไม่ดีนะคะ หรืออุปกรณ์การนวดไม่ดีนะคะ แต่เป็นเพราะว่า 3 สิ่งนี้ค่ะ
1. การเปลี่ยนแปลงท่าทางหรือ Positioning การที่เราเปลี่ยนท่าจากท่ายืนมาเป็นท่านอนคว่ำ การนอนคว่ำระหว่างการนวดนั้นจะทำให้ลำตัวของเราใบหน้าของเราอยู่ในแนวขนานกับเตียงนวด เป็นผลให้จมูกของเราอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด จากในรูปจะเห็นได้ว่าในขณะที่เรานอนคว่ำนั้น จมูกของเราจะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะคะ 2. แรงโน้มถ่วงของโลกหรือ Gravity ในขณะที่เรานอนคว่ำนั้น แรงโน้มถ่วงของโลกจะเป็นตัวดึงดูดทำให้ร่างกายของเราเข้าใกล้จุดศูนย์กลางของโลก จึงเป็นผลให้ของเหลวเพิ่มขึ้นในจมูก นั่นก็ทำให้เรารู้สึกคัดจมูกและหายใจไม่ค่อยสะดวกนั่นเองค่ะ 3. แรงกดและจังหวะในการนวด การที่เรานวดอย่างเป็นจังหวะและให้น้ำหนักในการนวดที่ดีนั้นจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนทั่วร่างกาย เมื่อระบบไหลเวียนเพิ่มขึ้นก็จะทำให้มีออกซิเจนมาเลี้ยงที่เซลล์เพิ่มขึ้น มีการนำสารอาหารต่างๆมาเลี้ยงบริเวณที่นวด ทำให้ร่างกายเกิดการกำจัดสารพิษมากยิ่งขึ้น กระตุ้นให้เกิดกระบวนการกำจัดสารพิษของเสียออกมาในรูปแบบต่างๆ เช่น ปัสสาวะ ลมหายใจ เหงื่อ อุจจาระ ซึ่งก็รวมไปถึงการขับออกมาในรูปแบบของเมือกน้ำมูกนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นๆที่อาจจะทำให้เกิดอาการคัดจมูกได้นะคะ ได้แก่คนที่มีโรคประจำตัว เกี่ยวกับโรคจมูกอักเสบ โรคไซนัสอักเสบ โรคภูมิแพ้ โรคริดสีดวงจมูก เป็นต้นค่ะ เราในฐานะที่เป็นหมอนวดนะคะ สามารถลดอาการคัดจมูกได้ง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ซึ่งก็มีหลายวิธีสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมค่ะ วิธีที่1นะคะสำหรับลูกค้าที่คัดจมูก เราไม่จำเป็นต้องนวดท่านอนคว่ำนาน พอลูกค้าเปลี่ยนท่ามาเป็นนอนหงาย เราสามารถเน้นนวดหลังส่วนบน หรือสะบักได้เหมือนกันค่ะ ตัวอย่างดังคลิปวิดีโอนะคะ ส่วนวิธีที่2เราจะจัดหรือปรับท่าให้ลูกค้าใหม่ค่ะ เช่นอาจจะให้ลูกค้าหันคอไปข้างใดข้างหนึ่ง หรือจัดนอนในท่าตะแคงนะคะ เพื่อให้ลูกค้าหายใจสะดวกได้มากยิ่งขึ้นค่ะ 3 วิธีการใช้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยในการบำบัดนะคะ เราสามารถทำได้โดยการจุดน้ำมันหอมระเหยในเตาเบิร์น โดยแนะนำให้ใช้กลิ่นยูคาลิปตัสและเปปเปอร์มินต์ค่ะ เพราะว่า2กลิ่นนี้มีกลิ่นหอมสดชื่น แล้วก็สามารถบรรเทาอาการคัดจมูกได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังฆ่าเชื้อโรคทางระบบหายใจได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากใช้วิธีในการจุดน้ำมันหอมระเหยในเตาเบิร์นนะคะ แนะนำให้หยดน้ำมันหอมระเหย กลิ่นยูคาลิปตัสหรือกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะคะ ลงบนปลอกหมอนแค่ 1-2 หยดนะคะ เพราะถ้าหยดมากเกินไปจะทำให้มีกลิ่นฉุนและลูกค้าปวดหัวได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ นอกจาก 3 วิธีที่กล่าวมาข้างต้นแล้วยังมีวิธีอื่นที่นิยมใช้กัน คือการใช้ยาหม่องหรือ วิกวาโปรับบาม ทาไปที่หน้าอกหรือแตะไปที่ใต้จมูกของลูกค้านะคะ แต่มีข้อห้ามควรระวังที่สำคัญก็คือว่าเราต้องขออนุญาตลูกค้าก่อน และต้องบอกกล่าวลูกค้าก่อนว่าเราจะใช้ยาหม่องหรือวิกวาโปรับบามทาที่บริเวณหน้าอกหรือแตะที่ใต้จมูกของลูกค้า เพราะว่าบางคนก็จะแพ้ยาหม่องนะคะ ต้องระวังมากๆ ส่วนบางคนก็ไม่ชอบกลิ่น เขาก็จะไม่ใช้เลยค่ะ
ถ้าใครมีคำถามสงสัยนะคะ สามารถฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ ชอบก็บอกหน่อยนะคะ